องค์กรการกุศลขยายมือช่วยเหลือสำหรับสุขภาพโลกในช่วงโลกร้อน กลุ่มองค์กรการกุศลมอบเงินทุนจำนวน สามร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในการประชุม COP30 ซึ่งจัดขึ้นในประเทศบราซิล เพื่อสนับสนุนวิจัย และพัฒนามาตรการในการรับมือกับผลกระทบทางสุขภาพจากสภาพอากาศร้อนที่รุนแรงขึ้น เงินทุนดังกล่าวมุ่งหวังที่จะสร้างฐานข้อมูลและวิเคราะห์การลงทุน ที่มีประสิทธิภาพในการแก้ไขปัญหาคลื่นความร้อนฝุ่นควันมลพิษทางอากาศและโรคติดเชื้อ ซึ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นตามการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศผู้แทนจากมูลนิธิร็อคกี้เฟลเลอร์ผู้สนับสนุนโครงการกล่าวว่า การให้การสนับสนุนในด้านการกุศลนี้เป็นการทดสอบและสนับสนุนแนวทางใหม่ในการแก้ไขปัญหาสุขภาพโลก ซึ่งไม่ใช่แค่การแก้ไขอุดูรั่ว หรือการพยายามกู้ชีวิตของโลกที่กำลังล่มสลาย แต่ที่น่าสนใจคือบราซิล เป็นเจ้าภาพในการจัดประชุม COP30 และได้เปิดตัวโครงการ Belem Health Action Plan เพื่อช่วยเหลือประเทศต่างๆ ในการตอบสนองต่อความเสี่ยงทางสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับสภาพอากาศ ซึ่งรวมถึงการเตรียมความพร้อมและการปรับตัวต่อภัยธรรมชาติต่างๆ เช่น อุทกภัย อัคคีภัย ภัยแล้ง และพายุการดำเนินโครงการนี้เป็นการเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศในการรับมือกับภัยธรรมชาติที่เกิดจากสภาพอากาศร้อน รายงานจากวารสารการแพทย์ชื่อดังพบว่าการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศทำให้มีผู้เสียชีวิตจากความร้อนประมาณ ห้าแสนห้าหมื่น รายต่อปีและมีอีก หนึ่งแสนห้าหมื่น รายเสียชีวิตจากมลพิษทางอากาศอย่างไรก็ตามการเผาเชื้อเพลิงฟอสซิลและไฟป่ายังคงเป็นปัจจัยหลักที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพด้วยโรคติดเชื้อบางชนิดเช่นไข้เลือดออกมีจำนวนผู้ป่วยเพิ่มขึ้นอย่างมากในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา สำนักงานสหประชาชาติ ยู เอ็น กล่าวว่าประชากรโลกมากกว่า สามจุดสาม พันล้านคนหรือครึ่งหนึ่งของประชากรโลกกำลังเผชิญกับความร้อนที่รุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นปัญหาที่ต้องการความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในการแก้ไข แต่ที่น่าสนใจคือการให้การสนับสนุนจากองค์กรการกุศล ในการแก้ไขปัญหาสุขภาพโลกนี้อาจเป็นการเปลี่ยนแปลงในแนวคิดของการช่วยเหลือจากการแก้ไขปัญหาทันทีในปัจจุบัน เป็นการสนับสนุนแนวทางใหม่ในการลดความเสี่ยง และพัฒนามาตรการที่มีประสิทธิภาพคุณคิดว่าเป็นแนวทางที่ดีหรือไม่ อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็น